ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย สำหรับรายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ขอนำเสนอ พระซุ้มกอพิมพ์คู่ กุวัดพระนอนจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งพระซุ้มกอ สององค์นี้เป็นลักษณะเป็นคู่ นะต่อกัน สององค์ ซึ่ง เป็นพระกุที่ มีการลงกุมาอย่างยาวนานจะสังเกตเห็นว่ามีคราบกุนวลเทาติดอยู่ตามซอกพระ อยู่เป็นจำนวนมากแล้วลักษณะของ รักเก่าที่ได้ลงเอาไว้ได้ร่อนออกไปมากพอสมควรเลยทีเดียวจะเห็น ติดอยู่ตามซอกนี้ดำๆนี้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แล้วก็มี ราลักษณ์เกิดขึ้นบ้าง พอสมควรเนื่องจากว่า ผ่าน การที่ จะต้องขูดเกาหรือว่าผ่านการถลอก จากการ สัมผัสจากสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม ซึ่ง พระซุ้มกอนี้ก็เป็นหนึ่งในเบญจภาคี แต่ องค์นี้เป็นองค์พิเศษ ซึ่ง มีคู่กัน นะแล้วก็ หาได้ยากเพราะปกตินี้จะเป็นลักษณะของเป็นองค์เดี่ยวๆนะด้านข้างก็จะมีความหนาพอสมควร นะ มีลักษณะพิเศษก็จะมีร่องลึก ของ ร่องวงแขน ด้านขวาขององค์พระเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะมีเอกลักษณ์ที่มีร่องลึกแต่พระองค์นี้ ผ่านการลงกุมาดังนั้นคราบกุนั้น จะทำให้ตื้นขึ้นพอสมควร นะดังจะเห็นถึง รอยอื่นๆที่มี คราบกุลงไป ปกปิดอยู่จะทำให้ฟอร์มพระนะมีความตื้นขึ้นมาระดับหนึ่ง นะ แล้วก็ ด้านหลัง จะเป็นลักษณะการปาด ด้วยตอก หรือว่าเป็นของแข็งที่ มีลักษณะ ใช้ ปาดได้ แต่ที่มองเห็นอยู่นี่ลักษณะเหมือนการเอาตอกมาปาดตอนที่พิมพ์พระลงไปใหม่ๆแล้วพระยังไม่แห้ง นะ นี่คือ ลักษณะของพระซุ้มกอ ที่ หายากเพราะว่าเป็นพระพิมพ์คู่ สำหรับปริศนาธรรม รูปลักษณ์ขององค์พระหรือพุทธศิลป์นั้นเป็นลักษณะการนั่งตัดสมาธิคล้ายๆปางตรัสรู้จะมีลักษณะของ รัศมี นะหรือว่าลายกนกนะที่เราเห็นอยู่นี้ ดังนั้น ทรงแสดงให้เห็นว่าการตรัสรู้ธรรมนั้น เป็นสิ่งที่ สามารถจะ ปฏิบัติได้แต่จะต้องดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้องขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ทรงแสดงเอาไว้ กล่าวคือศีล สมาธิและปัญญา ดังนั้น จะขาดเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีลสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย นะสมาธิคือการสำรวมจิต อันได้แก่การมีสติภาวนาอยู่กับลมหายใจ พร้อมกับภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธไปด้วยหรือว่า จะภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้เกิดเป็นสมาธิโดยมีลมหายใจเป็นเครื่องมือ ในการ จับมาเอาเป็นองค์ภาวนา นะเช่นหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเป็นต้น หรือ จะต้องดำเนินการต่อไปคือปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาขันธ์ห้าให้เห็นถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ความเป็นความไม่งามความเป็นหลังแห่งโลกดังนี้เป็นต้น ดังนั้น จะ รักษาศีลอย่างเดียวก็ไม่ได้จะดำเนินสมาธิอย่างเดียวก็ไม่ได้ หรือจะเจริญปัญญาอย่างเดียวก็ไม่ได้ จะสัมมาอรหังอย่างเดียวก็ไม่ได้จะยุบหนอพองหนออย่างเดียวก็ไม่ได้ ดังนั้นแล้วจะต้องใช้ หลักทั้งสามประการนี้เรียกว่าไตรสิกขา หรือว่ารากแก้วของพระพุทธศาสนา อันนำไปสู่การตรัสรู้ดังที่พุทธศิลป์แสดงให้ดังปรากฏด้วยประการฉะนี้